HONDA BRIO AMAZE ปี สองพันสิบสาม รถมือเดียวป้ายแดงตะก้องตะก้อง ปกติแล้วอะผ่อนมอเตอร์ไซค์อะเดือนละเท่าไหร่
เดือนละสามพันห้าค่ะ
สามพันห้าร้อย มาดู Brio AMAZE คันนี้ มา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 ดูกัน โอ้โห ได้รถสีขาวด้วย รถบ้านมือเดียวป้ายแดงสวยๆ แบบนี้ โลโก้ Honda ใหญ่ๆ แบรนด์หลักอันดับหนึ่งของประเทศไทยของรถเก๋ง ดิสเบรกคู่หน้ามาพร้อมกับ เอ บี เอส ระบบความปลอดภัย มีล้อแม็กมาให้ด้วย
โคตรเท่เลยอะครับ
โอ้โหบอกเลยคันนี้ผ่อน สามพัน กว่าบาท โอ้โห สวยใสใหม่มาก แผงประตูสวยๆเลย กระจกไฟฟ้าก็สี่บานก็มี central lock ก็มา
โว้
กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้า พวงมาลัย power นะ
โอ้
นี่ วิทยุแท้เดิมจากโรงงานด้วย
ว้าว
อ่าเกียร์ออโต้ขับง่ายๆ
อืม
ภายในเบาะสวยๆ โอบกระชับสไตล์สปอร์ตเหมือนขับรถแข่ง
โอ้โคตรเท่เลยอะ
ว้าวโอ้โห แล้วดูด้านหลังนี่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 
โอ้ท่านละ
พาคุณพ่อคุณแม่เดินทางไปด้วยก็ได้ โอ้โห
อุ้ยอันนี้อะไรอะครับเจ๊
โอ้โหภายในคือกว้างขวาง แล้ววางแก้วน้ำได้
อันนี้อันนี้
โอ้ยแล้วก็ปรับขึ้นอย่างนี้
อ๋อ
โอ้โห
โอ้สะดวกสบายมากเลยครับเนี่ย
มาก ควรจัด เดี๋ยวด้านหลังดูด้านหลังมีของเปล่า
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ปัจจุบันบรรทุกของมายังไง นี่เอาใส่สัมภาระด้านท้ายได้เลยนะ โอ้โห กว้างใหญ่ไพศาล
อือหือน่าใช้สุดๆเลยครับเจ๊
น่าใช้ไหมล่ะนี่ ผ่อนสามพันรถมือเดียวป้ายแดง วันนี้คันเล็กกระทัดรัดแล้วที่สำคัญ Brio คันนี้สี่สูบด้วย รถปกติอีโคคาร์ทั่วไปอ่ะสามสูบธรรมดาธรรมดาคันนี้นะคะ
โอ้
จะบอกว่าได้สี่สูบขับมันๆ แล้วเครื่องดีเกียร์ทนหุยบอกเลยว่ามือเดียวป้ายแดงแบบนี้ หาไม่ง่าย แล้วดูก่อน โอ้โห ห้องเครื่องสวยใส แก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงน็อตไม่เคยขยับ รถเดิมๆคาหน้าเดิมๆ เครื่องยนต์แห้งๆ จุดแต้มมาร์กยังมีอยู่แบบนี้
อันนี้เดิมๆจากโรงงานไหมครับเนี่ย
เดิมๆจากโรงงาน นี่นี่นี่ดูมอกยังอยู่ ลาเบลยังมี โอ้โห จุดทุกจุด สติกเกอร์จากโรงงานมาแบบไหนไปแบบนั้น เซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถดีมีใบการันตีด้วย ถึงหน้าบ้าน ผ่อนเท่ามอเตอร์ไซค์ไม่ต้องตากแดดตากฝนทนเปียกทนร้อน หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน สามพัน ตลอดอายุสัญญา มีใบรับประกันและการันตี ซื้อรถที่เดอะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ทันที ไม่ต้องวัดดวง เข้ามาได้เลย ทักมานะ